สวัสดีครับน้องๆทุกๆท่านนะครับที่ติวกับผมปลัดเอดติวสอบราชการนะครับ คลิปนี้เป็นตอนที่ 12 แล้วนะครับเป็นตอนสุดท้าย นะครับ อย่างที่กล่าวมาหัวข้อที่ 1 เราจะพูดถึงประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับ ถึง 11 คลิปด้วยกันนะครับวันนี้เรามาเริ่มหน้าที่พลเมืองซึ่งน้องๆจะต้องใช้สอบนะครับ พี่ปลัดเอดศึกษามาแล้วนะครับแล้วก็จะเอามาถ่ายทอดให้น้องๆสรุปได้เป็นหัวข้อที่ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับหน้าที่พลเมืองเนี่ย มี 4 หัวข้อด้วยกันก็คือ 2.1 ความหมายของคำว่าหน้าที่พลเมืองนะครับคืออะไรนะครับ 2.2 หน้าที่พลเมืองตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพ.ศ. 2560 นะครับคืออะไรมีอะไรบ้างนะครับ หัวข้อ 2.3 คือหน้าที่พลเมืองในยุคคสช.พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะครับ ให้เราท่องหน้าที่พลเมืองอะไรบ้าง และหัวข้อ 2.4 หัวข้อสุดท้ายคือหน้าที่พลเมืองในตำราเรียนของไทย นะครับซึ่งพี่ปลัดเอดนะครับได้สรุปย่อๆนะครับหน้าที่พลเมืองใน 9 ตำราเรียนตามภาพเนี่ยตัวอย่างตามภาพนะฮะ ให้น้องๆนะครับ ได้ ดูในตัวสรุปแล้วก็นำไปสอบได้ทั้งประวัติศาสตร์ ชาติไทยและหน้าที่พลเมืองนะครับ อย่างไรก็ดีตัวนี้นะครับจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับขอ นำเสนออย่างนี้ก่อนว่าท่านใดที่ยังไม่ได้สมัครติวนะครับให้ติวออนไลน์ภาคกอัปเดตล่าสุดกฎหมายครบถ้วน 13 วิชาตามภาพเหมาหมดเนี้ยแค่ 1,300 บาทนะครับก็คือมีรัฐธรรมนูญมีกฎหมายหลายหลายตัวเลยนะครับ ตัวพรบจัดตั้งก็มีถึง4พรบด้วยกันนะครับ ตัว เดิมเขากำหนดให้เป็นพรบอำนวยความสะดวกนะครับแต่ปัจจุบันนะครับตัวนี้ไม่สอบแล้วนะครับสอบเป็นพรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนะครับน้องๆจะเหมาทั้งหมดเนี่ย 1,300 บาทนะครับก็จะแถมไฟล์นะครับ ภาคกพวกคณิตศาสตร์ภาษาไทยนะครับแล้วก็ภาคกภาษาอังกฤษนะครับสนใจนะครับทักมาหา inbox เข้ามาหานะครับปลัดเอดติวสอบราชการนะครับค้นหาหน้าอย่างนี้นะครับหน้า Facebook อย่างนี้นะครับ ปลัดเอดเคาะหนึ่งทีแล้วก็ติวสอบราชการจะเจอนะครับก็กดติดตามแล้วก็กดคลิกที่ส่งข้อความใน Messenger นะครับทักมาบอกว่าสนใจติวคอร์สภาคก 1,300 บาทนะครับก็จะได้นะครับติวครบถ้วนรวมถึงตัวเนี้ยประวัติศาสตร์ของชาติไทย นะครับและหน้าที่พลเมืองด้วยนะครับ โอเคสำหรับน้องๆที่ติวกับผมปลัดเอดติวสอบราชการ ก็ ติวต่อเนื่องกันต่อเลยนะครับพูดกันต่อเลยนะครับส่วนน้องๆที่ยังอยู่ห้องนอกห้องติวก็ <coughs> ไม่เป็นไรนะครับคลิปนี้ผมมาแนะนำว่า ตอนนี้เนี่ยติวยังทันนะครับตอนนี้มาถึงตอนที่ 12 แล้วนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ตั้งใจฟังสำหรับคนอยู่ข้างนอกนะครับคนอยู่ข้างในก็จะพูดกันต่อไปครับผม